ตอนแรกบอกมาจูนรถ หิว รถก็ยังทำสายไฟไม่เสร็จ อ่า เดินตลาดหัวมุมโชว์ซะเลย เดี๋ยวพาไปกินกะเพราถาดไม่รู้ขายเปล่าวันนี้ อ่าระเบียงได้แล้วฮะกะเพราถาดหัวมุม
ไม่ค่อยหิวครับ
ไม่ไม่หิว สั่ง size size M กันมา ไม่หิว โอ้โห
จะเอาไซส์ L แล้ว
รถยัง ไม่เรียบร้อยดีครับ ตอนนี้เจ้าของรถเริ่มหิวแล้ว เมื่อกี้เพิ่งไปกินกลับมา
เดี๋ยวให้พี่อาจจะก็ได้
คืออะไรมันเป็นอะไรมาม่าเหรอครับหรือไง
มาม่าครับนี่ครับ
หิวแหละ
เราต้องเอาน้ำร้อนไหมครับเนี่ย ต้องใช้น้ำร้อนไหม
เฮ้ย มาม่าทหารนี่หว่า
ไม่ต้องใช้ครับเดี๋ยวมันร้อนเองนะครับผม
โอ้โหพรีเซนเตอร์ใหญ่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ มันร้อนเองเลยเหรอครับ
ได้สปอนเซอร์มั้ยเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะขายละ
โห นี่พกมากะจูนทั้งคืนเลยเนี่ย
มีโปรไหม
คือแล้วคือยังไงอ่ะแล้วมันจะสุกได้ไงอะครับเนี่ยมัน
ตบให้ด้วย
เออเราขยี้ขยี้มันคืออะไรไอ้ไอ้นี่อะไรอ่ะมันถุงอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ลองเอาลิ้นแตะดิแบงค์
พี่ไม่ดีหรอกพี่เดี๋ยวลิ้นพอง
คือยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือหิวหรืออยากทำให้ดู
ทำให้ดูให้ดูเอาคนจะกินไม่ได้แล้ว
มันออก <laughs> มันออกไปข้างนอก
เรากดมาเต็มที่แล้วเราไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย รถรถ
เอาใช้ใช้น้ำเย็นนี่แหละครับไม่ต้องกระติกน้ำร้อนเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ยเป็นเล่นไป
โอ้ย โหตื่นเต้นเลยอ่ะโอ้โห
เส้นมันไม่อืดเหรอครับเนี่ย
โอ้ย
แล้วมันจะสุกไงครับเนี่ย
โอ้โห
มันมีระดับไหมอะต้องใส่อะไร
ถ่ายตอนเดือดดิถ่ายตอนเดือดถ่ายตอนเดือด
นี่ นี่คือ
ถ่ายตอนเดือดหน่อยดิ
ทำรถมันรันทดขนาดที่ต้องแพ็คมาม่ากินกันอย่างนี้เลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยเดือดเดือดเฮ้ย
โซดาหรือเปล่าครับ คุณใส่โซดาลงไปหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห
น้ำน้ำพุหรือเปล่า
เอาโซดานี่เดี๋ยวเขาโซดาต้มมาม่าแล้วเหรอ โอ
ต้องใช้เวลาใช้เวลากี่
้ย
ปกติเอาโซดาไว้ทำอะไรครับ
นาทีครับเนี่ย
ห้าที
เงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าน้องมันไม่มาสนิทกับเราอ่ะมันก็ไม่ต้องมากินมาม่าแบบนี้หรอก
เออก็มีเหตุผลเนาะ
จริง น้องบอกป่านี่ผมกินสเต็กแล้วพี่ถ้าผมไม่รู้จักกับพวกพี่อ่ะ
มันเหลือกินสเต็กเหลือๆเลยอ่ะ
เนี่ย ทำรถไม่หยุดเลย
เมื่อก่อนก็จอดอยู่นิ่งๆนาทีนะ
เออ
ไม่น่าลงไม่น่าลงลงกลุ่มเลยนะ celica
รวมและยาวเลย
โอ้ผ้าคลุมรถไปก็ดีอยู่แล้วตอนนั้น
ไม่น่าเลย
ถอนตัวไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้
จบไปเยอะ
เครื่องติดแล้ว มา ลุ้นรถหลังกันครับก็คือ คันนี้โจทย์โจทย์ของเจ้าของรถที่ที่เราคิดกันไว้เนี่ย ก็คือ หลังเป็นเครื่อง Direct Coil แล้วก็เอาไปเปลี่ยนเทอร์โบเป็นเทอร์โบของ Non Air ซึ่งเทอร์โบ Non Air มันจะใหญ่เป็นเทอร์โบเดิมครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นกว่าเทอร์โบของ Direct Coil อยู่พอสมควรแล้วก็ใช้ boost เอ่อจุดเก้า เราลองเอาขึ้น dyno กันตอนที่ยังไม่ได้ใส่กล่องเนี่ยมันออกมา สองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า ซึ่งปกติถ้าเทอร์โบ direct เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ ประมาณนี้ครับเท่ากับว่ามันก็ขึ้นมาแบบ สามสิบ ตัวไม่ต้องทำอะไรแค่เอาเทอร์โบใส่เข้าไปแค่นั้นแต่ตอนเนี้ยคือ step ตอนเนี้ยเรากำลังจะแบบ เอาใหม่ก็คือ ใส่เราจะเพิ่มกล่อง อี ซี ยู เข้าไปจูนส่วนผสมใหม่ให้ลงตัวกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราใส่ เอ่อกล่องลงไปแล้วเนี่ย มันจะดีขึ้นแค่ไหนได้อีกมาอีกกี่แรงม้า ฮะ
เหมือนบูทเดิมวงเกียร์
ตอนนี้หนีหนีเข้ามาอยู่ในห้องนะ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวเลขตอนนี้ ตอนนี้พี่นุ๊กบอก boost เท่าไหร่นะพี่ ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหกครับ
ตอนนี้ ศูนย์จุดหก มันไม่รู้เห็นหรือเปล่า มัน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว ของของเดิมตอนไม่มีกล่องมัน
ศูนย์จุดเก้า
ศูนย์จุดเก้า สองร้อยห้าสิบเก้า นี่ใกล้เคียงกับตอนไม่มีกล่องแล้ว แต่ว่า boost แค่จุดหก อันนี้ยังไม่เต็มนะ ยังเปิดเปิดรอบไว้ หกพัน ตัดรอบจริงๆมันประมาณ เจ็ดพัน หน่อย
รถจะวิ่งบูเท่าไหร่ รถจะวิ่งบูเท่าไหร่
ๆรอมาลุ้นกันต่อ
เข้าเป้าอ่ะ
สามร้อย
เออ
สามร้อยห้า
เก้าเจ็ดพันแล้ว
นี่ มาแล้วมั้ง
อ่า มึงหกพันเท่าไหร่
เต็ม หกพันเก้า
หกพันเก้า
ตอนนี้เปิดรอบแล้วฮะ
นี่กล่องธรรมดานะเจ็ดพันสองใช่ไหม
เจ็ดพันสองก็ตั้งไว้เจ็ดพันสองเมื่อกี้
เจ็ดพันสอง
ใช่ป่ะที่เขาตั้งที่
ใช่ใช่ใช่ที่เจ็ดพันสอง
ถือว่าตรงเป้าที่ ที่หลั่งไหลเล็งไว้แล้ว ตอนนี้สามร้อย กับอีกห้าตัว เปิดรอบเต็มแล้วครับ เจ็ดพัน
กับบูจุดแปดห้าเหรอ
เดี๋ยวรอรอรอพี่นุ๊กบอกว่าบูเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าบูเท่าไหร่ ขยับไปบาร์หนึ่งเลยไม่ได้เหรอวะ พี่รีบอ่ะ
รีบรีบ
รีบอ่ะ
รีบ
พี่จอเกียร์ จุดเก้า
จุดเก้า
เก้าสามร้อยเก้าสาม
อ่า
สามร้อยแล้ว
ร้อยห้า
เท่ากับว่า บูทศูนย์จุดเก้า สามร้อยห้าตัวขอถ้าไม่มีตอนไม่มีกล่องบูทศูนย์จุดเก้าได้สองร้อยห้าสิบเก้า
สอง ศูนย์จุดเก้านะ
ขึ้นมาสี่สิบตัว
รอบ
ศูนย์จุดเก้า
เก้าเปิดรอบ
เท่ากับว่ามีกล่อง
เพิ่มสี่
มีกล่องขึ้นมาใบหนึ่งเพิ่มมาอีกสี่สิบตัว ประมาณโดยประมาณนะฮะ ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ เยอะเนาะแค่กล่องใบเดียวขึ้นสี่สิบตัวบูทเท่ากันเลย เงื่อนไขอื่นไม่มีเปลี่ยน หน้าตาดูอิดเลยทุกคน เจ้าของรถไม่ตื่นเต้นเลย เข้าห้องน้ำไปสองรอบแล้ว
เก็บอาการอยู่
เก็บอาการอยู่
สบายแล้วสามร้อย
สามร้อยแล้วถึงเป้าแล้วกลับบ้านได้ไปจุดเก้าพอเอาอะไร
มา
กลับไปหาเทอร์โบนะเนี่ย
เยอะแยะ ไป
กลับไปหาเทอร์โบนะเก็บสักลูกสองลูก
<laughs> ซื้อเทอร์โบนานาเก็บกันดีกว่า
ก็
ไปดีกว่า
ก็
ใส่โบซิ่งกันทำไมโอ้โห
มาดีกว่า บรรลุเป้าแล้ว
ตอนนี้ก็พักการจูนก่อนครับ ก็ เราเอาตามเป้าที่ เราตั้งไว้ตอนแรกก่อนก็คือ ศูนย์จุดเก้า ตอนนี้ออกมาได้ สามร้อย กับอีกห้าตัวกับบูสต์ ศูนย์จุดเก้า ครับ ถือว่า จริงๆตรงตามเป้าเจ้าของไปแล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือเป็นกำไรแล้ว ว่ามันจะทำได้มากกว่านี้อีก ได้สักแค่ไหน เรา ดูกัน เรียบร้อยครับ ผลประกอบการคืนนี้ไม่มากไปกว่านี้แล้ว ก็
ไม่หน่อยเนี่ย
boost หนึ่งจุดหนึ่งได้แรงม้า
มันเท่าหมดเลย
สามร้อยสามสิบห้า
เจ็ดร้อยยี่สิบ สามเจ็ดร้อยไม่มีผล
torque สี่ร้อยยี่สิบ
รถลูกา มันพันขึ้น
ให้
วิ่งด้วยกันแต่
เดี๋ยวผมเอารูปกราฟลงให้ดูอีกทีหนึ่ง
มันจะมา
ก็สุดๆแล้วครับ ถือว่าผลประกอบการนี้ดีมาก
บาบานี่หรอบาบายัง
สำหรับรถ เอ่อที่ใส่ของไปประมาณนี้ เป็นการลงทุน คุ้มนะ ผมว่าคุ้ม คุ้มมากกับแรงม้าที่ได้ออกมาครับ เป็น เอาไว้ให้เป็นแบบสำหรับคนที่ต้องการอัปเกรดขึ้นมา ว่าถ้ามีกล่องอีกใบหนึ่งแล้วก็
ถ้าแบบ standard standard มันเส้นหนึ่ง
เทอร์โบ non-air ลูกหนึ่งเนี่ย มันได้แรงม้าประมาณนี้
standard มัน
แต่ก็โดยรวมทั้งหมดก็อยู่ที่กล่อง ที่เรานำมาใช้แล้วก็ tuner แล้วก็ความสมบูรณ์ของเครื่องครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับสำหรับ เอ่อ step นี้